สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับเนาะที่กำลังติดตามรับชม ช่องบ่าวโรจน์ธรรมชาตินะครับ กับ สาระและแบบการแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้พี่ให้น้องได้รับ ทราบได้รับรู้กันนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวโรจน์มี เรื่องดีๆอีกเรื่องนึงนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะ <laughs> ก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่อง การกรีดยางเขาเนี่ยแหละครับ มีเพื่อนๆหลายคน เกิด คำถามนะครับว่าการกรีดยางในกรีด จากมีด พักดี บางคนก็กรีด2มีดพักหนึ่ง3มีดพักหนึ่งนะครับ บางคนก็กรีด1พักหนึ่งแล้วเพื่อนๆถามบ่าวโรจน์ว่า กรีด บ่าวโรจน์กรีดจากมีด จังพักนะครับ บ่าวโรจน์ก็สิถือโอกาสมาตอบคำถามเพื่อนๆมื้อนี้เลยนะครับเนาะว่าในสวนบ่าวโรจน์เนี่ย ใส่จุลินทรีย์ใส่ฮอร์โมนไข่ไก่แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยนะครับเนาะ แล้วก็ บ่ได้ใส่ยาเร่งเลยครับ เมื่อก่อนนี่เคยใส่ครับแต่เดี๋ยวนี้งดใส่นะครับหันมาใส่จุลินทรีย์ การกรีดของบ่าวโรจน์กะสิกรีด1พัก1นะครับพันยางของบ่าวโรจน์นี่เป็นพันเดี๋ยวนะสักครู่นะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่ง อันนี้พันยางของบ่าวโรจน์นี่สิเป็นพัน600 600 699 600ธรรมดานะครับนะรุ่นเก่านะครับ แล้วก็สีผสมผสานไปด้วย251นะครับ น้ำนะครับผสมกันบ่ได้ มีเฉพาะ600ล้วนๆนะแต่ส่วนใหญ่ที่เป็น600นะครับ600ธรรมดานะครับที่ปลูกไว้ นะครับ นี่ ลักษณะการกรีดของบ่าวโรจน์ก็สิกรีด1พัก1นะครับ เนื่องจาก การกรีด1พัก1ของบ่าวโรจน์ที่ทดลองเบิ้งนะครับกับยาง600เนี่ย ปรากฏว่าน้ำยางให้น้ำยางดี มีดแรกนะครับสิไหลดีมากนะครับ บางต้นเกือบเต็มโปนะครับจ้างต้นนี่อันนี้มีดที่3นะครับ มีดที่3หยอดน้ำกรดแล้ว แต่ว่ายังไหลอยู่ อันนี้เพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าบ่าวโรจน์ ทายาบอนะครับ บอกตรงๆเลยครับ เมื่อก่อนเนี่ยทาอีหลีครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้อันใส่ ฮอร์โมน กับจุลินทรีย์นะครับเนาะเมื่อก่อนเนี่ยทายาอีหลีครับ มีเพื่อนหลายคนสงสัยว่าหน้าตาหน้ายางนี่คือทายาเนาะท่าน เมื่อก่อนแม่นอีหลีครับยอมรับครับเมื่อก่อนนะครับทายาอีหลีครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้เป็นฮอร์โมนกับจุลินทรีย์ล้วนๆแล้วนะครับ อันนี้มีดที่3นะครับ กับการกรีด1พัก1ถามว่า พี่น้องสิกรีดแบบใดดี หลายคนก็บ่คือกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับเรื่องของพันธุ์ยางนำ บางคนก็กรีด2พัก1มีดที่1ที่2ที่3ออกดีตลอดว่าซั่นมันเป็นน้ำพันธุ์ยางนำนะครับ บางคนสายพัน251ก็ บางคนเพิ่นก็ ให้น้ำยางตลอดนะครับกรีด2กรีด3ก็ได้พักหนึ่งนะครับ แต่สำหรับบ่าวโรจน์แล้วกรีด1พัก1นะครับเนาะ คือสรุปแล้วก็คือที่บ่าวโรจน์เลือกกรีด1พัก1เพราะว่า มองว่านั่นคือมันเป็นส่วนของบ่าวโรจน์เอง บ่อยากให้ มันโทรมนะครับต้นยางโทรมน้ำนะครับ แล้วก็ที่เห็นชัดเจนก็คือว่า1พัก1นี่ได้น้ำยางหลายนะครับสำหรับ ยางของบ่าวโรจน์นะครับ 1,600นะครับ บางคนก็ซีกรีด คนละแบบกับบ่าวโรจน์นะแต่สำหรับ คำถามที่เพื่อนๆถามมาบ่าวโรจน์ก็สิขอตอบว่า กรีด1พัก1นะครับสำหรับบ่าวโรจน์นะครับให้น้ำยางดีมากนะครับ6มีดขายนะครับ6มีดขายได้เป็นลูกบอลเลยนะครับ จังใดก็ตอบคำถามแล้วนะครับแล้วว่าบ่าวโรจน์กรีด1พัก1ถ้าถามว่าดีกว่าอย่างอื่นบ่อันนี้ก็แล้วแต่พันอย่างแล้วก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านนะครับสำหรับบ่าวโรจน์กรีด1พัก1นะครับ คิดว่าน่าจะโอเคสำหรับบ่าวโรจน์นะครับเพราะว่าน้ำยางไหลดีนะครับเนาะ จังใดก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ